สวัสดีครับด้วยสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ทุกวันนี้ทำให้เครื่องกรองอากาศเนี่ยหรือเครื่องฟอกอากาศพวกนี้มันขาดตลาดแล้วก็ราคาแพงมากครับเดี๋ยววันนี้ช่างเอกจะพา มาทำเครื่องฟอกอากาศในราคาเจ็ดร้อยบาทแค่นั้นเองครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เองนี่ พัดลมตัวหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาท กรองแอร์หาซื้อได้ตามร้าน อะไหล่ยนต์หรือว่าตามพวก ห้างใหญ่ๆนะครับมีขาย ก็สองสามร้อยบาท ก็รวมๆแล้ว หมดไปประมาณเจ็ดร้อยอ่านี่นะเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า เครื่องมือมีแค่คัตเตอร์แล้วก็เศษกระดาษพวกกระดาษลังพวกนี้นะครับแค่นี้เองมา เริ่มทำเลยแกะกล่องกันเลยครับ นี่ ก็เอาพัดลมออกมาก่อนนะครับพัดลมเป็นแบบนี้เลือกใช้พัดลมแบบนี้ แรงดีครับ เอาละ ขั้นแรกเราก็ตัดกระดาษรองพื้นก่อนนี่นี่ผมตัดไปแล้วจะได้เร็วหน่อยให้ให้มันพอดีอะก้นเนี่ย นี่นะครับ เพื่อมาเป็นฐานของพัดลม เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปให้ให้ให้พอดีแบบนี้ ใส่ไปให้ให้พอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาพัดลมเนี่ย ตั้งมาทางด้านนี้ คือคืออย่าตั้งด้านนี้เพราะด้านนี้ มันมีเจาะช่องตรงนี้ไว้เราจะตั้งมาด้านที่เรียบๆด้านนี้นะครับ เพื่อที่ทำเป็นหน้ากากพัดลม เอาละแล้วก็ วางเข้าไปมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเอาเอาดินสอ ขีดตาม หน้ากาก ของพัดลม เป็นครึ่งวงเอาครึ่งวงกลมข้างบนนี้ก่อน นี่ เราก็จะได้ รอยตรงนี้ รอยตรงนี้ แล้วเราก็เอาคัตเตอร์เนี่ย ตัด ตัดตามรอยดินสอที่เห็นนะครับ อ่าตัดเรียบร้อยแล้ว เราได้รอยมาข้างนอกอย่างนี้ นะครับ เนี่ยประกอบกล่องไว้ก่อนให้มันแข็งแรง อ่าเราวางด้านนี้ แล้วก็เอา ปึ๊บอันนี้ มาวางให้ได้แนวเดิมที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละพอได้เสร็จ เราก็ขีดต่อ ขีดต่อจากที่เราขีดด้านใน อ่า เราก็จะได้วงกลมพอดี แล้วก็ตัดต่อครับ เรียบร้อยเราก็ได้ วงกลมนี้ พอดีอ่ะเดี๋ยวเราลองดูที่ว่าพอดีหรือเปล่า เอา เอาทำเลย แอบ เอาละครับ นี้พอดีแล้วเราก็ เอาดินสอเนี่ยเข้าไป mark ที่ฐานข้างล่างนะครับ mark รอยตรงฐานไว้ ปึ๊บ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ เอากระดาษที่รองนี่ออกมาก่อน เอาขามาวางในตำแหน่ง วางในตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้ นี่คือประมาณนี้ เอาละเดี๋ยวเราก็ใช้กาวร้อนหรือว่าอะไรก็กาวอะไรก็ได้ครับเอามาติดยึดฐานนี้ไว้ให้แน่น อย่างนี้แล้วก็ รอให้กาวเย็นตัวนิดนึง อ่ะระหว่างนี้ เราก็จะมาเจาะช่อง สำหรับทำ ฟิลเตอร์นะครับอ่า เราจะมีตัวนี้คือ ฟิลเตอร์หรือกรองแอร์เนี่ยครับ นี่ กรองแอร์รถยนต์ทั่วไปเนี่ยครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ เราก็เลือกขนาดให้มันเหมาะสม นี่เราจะเอาฟิลเตอร์มานะครับ วางขนาดไว้ อ่า แล้วก็จะ mark ตำแหน่งไว้คร่าวๆก่อน แล้วเราจะ ตัดในตำแหน่งให้เล็กเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อได้มีที่ยึดฟิลเตอร์ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งฟิลเตอร์เราก็จะตัดให้เล็กลงมาหน่อย นี่คือช่องฟิลเตอร์นะครับ เอาละ นี่เดี๋ยวเราจะเอาฟิลเตอร์ติดตรงนี้ อ่านี่นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะทำ กรอบใส่ฟิลเตอร์กัน เอาละขั้นแรกเราก็ วัดว่าฟิลเตอร์เราสูงประมาณ ประมาณนี้นะครับทำเครื่องหมายไว้นี่ประมาณนี้ อ่าพี่ ตัดสักสองชิ้น นี้เราก็มาวัด ด้านนี้เอาเอาให้เท่ากับฟิลเตอร์ก่อน ตัดความยาวเท่าฟิลเตอร์ ด้าน ทำสองชิ้นนะครับ ที่เหลือนี้เราก็จะวัด เท่ากับ ความยาวรวม รวมกระดาษ ได้สี่ชิ้นแล้ว ก็คือประกบหัวท้ายอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า นี้เราก็จะเอาไปวาง อย่างนี้ได้นะครับ ตำแหน่งที่ mark ไว้ ใช้กาวร้อนนะครับ ฟิลเตอร์ออกก่อน ฟิลเตอร์เก็บก่อนครับ จะได้ไม่มีฝุ่น เอาละเราก็ได้ช่องใส่ฟิลเตอร์แล้ว อ่ะนะก็คราวนี้เราได้ที่ใส่ฟิลเตอร์แล้ว ถอดเข้าถอดออกได้ นี่ นี่ ต่อไปเราจะทำฝาครอบฟิลเตอร์หน่อย จริงๆวันนี้ก็ใช้ได้แล้วแหละแต่ว่าเราอยากทำฝาครอบหน่อยเพื่อที่ว่าเวลาฝุ่นมามา ติดตามเนี้ยมันจะได้ไม่ตกกลับไปในห้องเรานะครับได้เอาไปทำความสะอาดได้ในภายหลัง เอาเอาฟิลเตอร์ออกก่อน ไว้ก่อน อันนี้มาทำฝาครอบ นี่แน่นละ ฝาครอบเนี่ยเราก็จะให้มีพื้นที่ที่ให้เขาเก็บฝุ่นหน่อยเราก็อาจจะ เหมือนเดิมเหมือนที่ทำตอนนั้นนะครับเหมือนที่ทำตอนที่ใส่ฟิลเตอร์เราก็ mark ตำแหน่งที่ให้พอดีก่อนแต่เนี้ยเราเราจะเอาให้สูงกว่านิดนึงประมาณนี้ ง่ายใครทำก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นช่าง แม่บ้านน้องๆหนูๆเด็กๆทำได้หมด อ่าแล้วก็นี้แล้วเอ้ย ด้านนี้ในด้านนี้นี่เราต้องการด้านนี้สองอัน อ่า แล้วก็เอาความสูงมาสักประมาณสักสองเท่าเอาเศษเศษเศษอันเดิมมาไว้ก็ได้ สองเท่าของเดิมก็ประมาณนี้ เพื่อให้มีช่องให้ลมเข้าได้นะครับ อันนี้ ทำง่ายๆนะครับ เราได้สองชิ้นนี้ละ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ อ่า นี้เอาเศษ เดี๋ยววัดด้านนี้จะได้มองเห็น เราทำความสูงเท่ากัน เริ่ม ติดกาวนะครับตรงนี้เราได้สี่มิลแล้วก็เริ่มติดกาว หลวมๆนิดนึง ขยับให้หลวมๆนิดนึง ทำฝาหลัง นี่ทำสดๆเหมือนกันครับทำครั้งแรก มาจะได้ไอเดียมาจากคุณหมอจอยนะครับ โอเค เอาละ ทีนี้อยู่ด้านนี้เรา เราจะเปิดให้ลมเข้าด้านบนนะครับ ขีดเส้นไว้ก่อน เรา ตัดตรงนี้ออกหน่อย เป็นช่องลม เราจะตัดแบบนี้นะครับเปิดเปิดช่องลม เหลือขอบไว้นิดนึงให้เป็นที่ยึด นี่เวอร์ชันหนึ่งนะเราทำกันแบบง่ายๆก่อน ให้ใช้งานได้ นี่นะครับเพื่อให้ลมเข้า จะปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วแบบนี้ แล้วก็ ทำฝาครอบแบบนี้ ก็จะมีลมช่องให้ลมเข้าอย่างนี้นะครับช่องลมเข้า เอาละ อ่ะต่อไปเราก็เริ่ม ติด โยงกาว เอาละเอาละ ใกล้สำเร็จแล้วครับนี่ เราก็จะได้ ด้านหน้า ฝาเปิดปิดได้อย่างนี้นะครับ อ่า อ่าเราลอง ผมได้คือ นี่นะครับ ฟิลเตอร์ใส่ ปึ๊บ เข้าฝาครอบปิด อ่า เกิดจะพร้อมทำงานแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอาพัดลมที่เราทำไว้ ยึดฐานไว้แน่นอีกแล้ว นี่ นี่ฐานแน่นแล้ว ฐานนี้จะเป็นตัวยึดไม่ให้พัดลมมันเลื่อนไปเลื่อนมาครับ เวลาอยู่ในกล่อง ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ ด้านหน้าพอดี อ้าว เดี๋ยวนะครับ ด้านหลังตรงฟิลเตอร์นี่ เดี๋ยวเรา เอางี้อ่าเราเจาะไว้หน่อย ให้ปลั๊กออก ต้องไว้เสียบปลั๊กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปิดกลับไปได้เหมือนเดิม นะครับ เอาละแล้วเราก็เริ่ม ปิดฝา ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เราก็จะได้ พัดลม ที่มีฟิลเตอร์นี่ได้แล้วครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูครับ อ่าไม่ได้เปิด ปุ่มตรงนี้เราก็จะสามารถปรับความแรงได้ อ่าเปิดแล้วเปิดแล้ว อ่าเราก็จะได้พัดลมนะครับ ที่ นี่ลมจะ เราจะต้องซีล ตามขอบพวกนี้ให้หมด เพื่อที่ไม่ให้พัดลมมาดูดเอาเอาอากาศที่ที่มีฝุ่น ออกมาอีกนะครับ ตรงนี้เราจะซีลปิดให้มิดเลย เราจะพัดลมที่ นะครับ ออกมาทางนี้โดยที่ อันนี้เป็น ฟิลเตอร์ นะครับเดี๋ยวฟิลเตอร์หลุด ฟิลเตอร์จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยลมจะเข้าทางนี้ แล้วก็ออกด้านนี้ก็จะช่วยฟอกอากาศในบ้านเรา ลดปริมาณฝุ่นได้เยอะเลยนะครับ แล้วตรงนี้ฟิลเตอร์นี้เราก็ คอยเปลี่ยนนะครับ ตามระยะเวลาหรือว่าเอาไปเป่า หรือไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ อย่าให้ฝุ่นสะสมตรงนี้เยอะ ลองกลับไปทำกันดูนะครับ เจ็ดร้อยบาท ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวตอนต่อไป จะเอามาทำให้ตัวนี้สวยงามน่าใช้มากขึ้น โปรดคอยติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ทดลองเปิด ใส่ฟิลเตอร์แล้วเปิดพัดลมอยู่ในที่มืดนะครับ สังเกตก็จะมีฝุ่นอยู่ในบรรยากาศ เล็กน้อย เมื่อกี้นี้ ก่อนที่จะใส่ฟิลเตอร์จะเยอะมาก เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ลองถอดฟิลเตอร์ถอด นี่เห็นไหมครับ ฝุ่นเนี่ยมากับลมออกมาเต็มเลย นะครับ บรรยากาศเนี่ยจะมีฝุ่นออกมาอยู่เต็มไปหมด อ่า อ่าลองใส่ฟิลเตอร์คืน ปึ๊บ อ่าสักหน่อยเนี่ยนะครับสังเกตว่าหายไป ผมว่าน่าจะ เกินครึ่งอ่ะ อ่าเนี่ยกรองไปได้เกินครึ่งอะครับ อย่างน้อยเราก็ทำให้เราหายใจสะดวกขึ้น หายใจแบบมั่นใจมากขึ้นนะเนี่ย